โอเคตอนนี้เราก็มาอยู่กับ part ที่2กับเกม Grimvalor แล้วนะครับผม โอเค มาเดี๋ยวเรา save ก่อนดีกว่า จะตุยเอา level up กันเลย up ไปดีเรา damage ดีวะ จบ ชีวิตต้องการ damage <laughs> โอเค อุ้ย อุ้ย มาดิ อุ้ยหลบได้ โอเคมาหลังจากไม่ได้เล่นมาประมาณ7วัน โอ้ ทางนี้ไม่มีอะไร ทางนี้ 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 ทางนี้มีของลับ โอเค มาต่อ เฮ้ย เกิดมาทำไม โอ้โลกโลก <laughs> หยอก เฮ้ย ข้างบนนั้น มีอะไรแน่วะ โดดขึ้นไงวะ โอเค ขึ้นไปดิ อันนี้ขึ้นได้ อ้าว โอเค เอาใหม่ อึ๊บ dash โอเค อ้าว นี่มันทางลงเรานี่หว่า ไอ้เวง ลงมาทำไมวะ โอ้ อะไรก็ไม่รู้ โอ้ ทางนี้มีอะไรหรือเปล่า แล้วทางเมื่อกี้มันมีทางลงอยู่อะ ไปดูก่อน นี่ทำไมมีทางเยอะจังวะ อ๋อ นี่มันก็ อ๋อ ขึ้นมา อันนั้นก็ โอเค ช่างมันแล้วกัน โอ้ย อะไรวะเนี่ย ตรงนี้ไม่มีกุญแจ แสดงว่ากุญแจต้องอยู่ฝั่งนี้เว้ย เชื่อผม อ้าว โอเค ไม่เป็นไร เอ้า เวลปั๊บปั๊บเวลจะอัพไปก่อนวะ เร็วจ้า อันนี้ กล่องลับ อะไรอ่ะ trinket accessory หรอ ใส่ดิ Recharge Soul when อ๋อ สามารถ Recharge Soul Energy เราได้ ใช่ เมื่อมันน้อยนะ นั่นแหละ ถูกปะวะ อะไรของกูเนี่ย เฮ้ย แมปสวย เฮ้ย อะไรอ่ะ ตัวอะไรวะเนี่ย น่ากลัว ไม่เห็นผมหรอก เวล8เลยเหรอ พวกเนี้ยเวล8เลยเหรอ เวล8เลยเหรอ หลอยหลังดิ เอ้ยมีตัวนึง มันมืดอ่ะ มันมองไม่เห็นเว้ย อะไรตีอะไรครับ ตีอะไรครับ หลอน หลอนแล้ว วิ่งสุดซอยเลยแล้วกัน เฮ้ย มีคนถูกจับ เฮ้ย ผมมาควบคุมตั้งแต่วันไหนครับเนี่ย คนแปลกหน้า in height โอ้ เฮ้ย ฉันกำลังมองหาทางไปที่โรแลนด์น่ะ Honesty and ติดอยู่ที่นี่ โดยอุบัติเหตุ โอเค ช่วยก็ได้ อู้เขาให้กุญแจเราว่ะ เยี่ยมเลย โอเค ออกไปจากที่นี่เราเข้าก่อนที่พวก monster จะกลับมา คุณ ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของมันหรอก เออโห นายสบประมาทเราอ่ะ อะไรอ่ะ นาย ทำไมนายเป็นคนนี้วะ เรานี่แข็งแกร่งจะตาย เฮ้ยมอนมาว่ะ โอเค เฮ้ย พี่หนีดีกว่าว่ะ เยอะเกิน หนีก่อน หนีก่อน ควายตีเราไม่ได้ ควายติดแอนิเมชัน เออ นี่ยังสำรวจมาหมดเลย มันกลับไปได้ปะวะ กลับไปได้ปะ กลับ ปัญหาคือมอนมันจะมาปะวะ นั่นดิ เออไม่มาไม่มา โอเค ชิลดิ ชิลเลย อ๋อ โอเค ไม่มีอะไร แสดงว่าเราต้องสู้จริงเหรอ เอาวะ อู้โคตรแรง เหมือนมันไม่ไหวจริง โอ้โห ตุยเลย อะไรวะ โอ้โห มาเกิดไหนวะเนี่ย ออกข้างล่าง โอเค งั้นเดี๋ยวเราค่อยกลับมาแก้มือ ไปอัพเวลก่อน จะมาอัพเวลก่อน อ่ะ โอเค ไม่อยากเสียไปเลยอ่ะ ขี้เกียจกลับมาด้วย ลองไปใหม่ดิ เผื่อสู้ไหว พร้อมบวก พร้อมบวก ผมมาแก้มือแล้วครับ คุณ เขาเรียกว่าอะไรวะ โอ้โหแป๊บเดียวก็เสียเลือดแล้ว <laughs> เยี่ยมเลย มาใหม่ มาใหม่ เมื่อกี้ประมาท เมื่อกี้ประมาท เฮ้ย เฮ้ย มันตีกลับหลังได้นี่หว่า โดดหนีก่อน ตามมาดิ ตามมาดิ โอ้ ไม่กล้าดิ อ้าว อ้าว ตายจริง ไม่เป็นไร เราไม่มีเวลาละ เวลาอัดเราน้อย ต้องรีบไป เฮ้ย ขวาง โอ้ย อย่าขวางกันดิ คนรีบอยู่ โอเค ก็เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบไปที่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวก็เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับผม วู้ฮู้